สอนวิธีเลือกฝั่งทั้งสามฝั่งของเกม Fire Force นะครับ โดยที่เกมนี้จะมีทั้งหมด สาม ฝั่งคือหน่วย Fire Force หน่วย White Card แล้วก็ Infernal ครับ โดยที่เราตอนเราเพิ่งเข้าเกมนะครับ เราจะได้ quest ให้คุยกับตัวนี้นะครับ แล้วเมื่อเราคุยกับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีจุดมาทั้ง สาม จุดขึ้นบน map อย่างนี้เลยครับ โดยที่จุดแรกนะครับ จะเป็นของหน่วย Fire Force ครับ ถ้าเรารับ quest ตัวนี้นะครับ เราจะได้เข้าหน่วย Fire Force ครับ ส่วนอีกสองจุดตามผมมาได้เลย
Disturbing the peace. Look into my eyes. Now tell me the things you've been loving about behind my back. The tenacity I hold this.
และนี่นะครับ จุดที่สองจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเข้าเข้าหน่วยนี้นะครับ ก็จะเป็นหน่วยของคนไฟลุกนะครับ หรือ Infernal ครับ โดยที่ฝั่งของฝั่งนี้นะครับ จะเป็นฝั่งใหม่ที่เพิ่งเข้าเกมมาเลยครับ ต่อไปนะครับ จุดที่สองครับ จุดที่สามครับ
You're thirsty for blood as you crave it for love. What you really want is the greed makes you go numb. Purposefully blocking good thoughts. Please doctor, doctor's about to be that patient, cause I'm about to knock him out cold.
และนี่ครับ อันนี้คือจุดที่สามครับ จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะให้ quest เราแล้วเราจะสามารถเข้าหน่วย White Card ได้ครับ หรือหน่วยคนชุดขาวนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ